เป็นเอ่อลูกแมงมุมนะคะสายรุ้งนะคะแล้วมันก็ไปช่วยเราเก็บแมลงตรงใยแมงมุมด้วยนะเห็นปะเนี่ยแล้วมันก็ไปขายให้เราด้วยเฮ้ยสุดยอดเลยอะอ่ะแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กัน วันนี้นะเราจะมาเล่นแบบนี้กันนะเป็นแมงมุมนะคะแต่เป็นในแบบฉบับของ Tycoon นั่นเองอารมณ์เหมือนกับว่าการสร้างโรงงานอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเราก็ต้องเข้าไปเล่นกันดูนะคะแต่ที่รู้คือเราเนี่ยต้องเอ่อจำลองให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นแมงมุมนะคะอ่ะมาอ่านตรงคำอธิบายก่อนเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่การเป็นแมงมุมในเกมเศรษฐีนี้นะคะคุณสามารถสวมบทบาทเป็นแมงมุมกับเพื่อนๆของคุณสร้างใยแมงมุมยักษ์และรวบรวมแมงมุมสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักเพื่อช่วยคุณเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะลองเข้าไปเล่นกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกับแมปเป็นแมงมุม Tycoon นั่นเองนะคะไปเล่นกันเลยตอนนี้พี่นิวนะคะมาอยู่ในแมปแล้วนะคะแล้วเราก็ได้กลายเป็นแมงมุมจริงๆด้วยนะคะเป็นแมงมุมที่ดูน่ารักนะคะไม่ได้เป็นแมงมุมที่ดูน่ากลัวแต่อย่างใดดูน่ารักอ่ะอ่ะก็คืออ่าอันนี้นะคะเป็นเป็นโรงงานพี่นิวนะมีชื่อพี่นิวแล้วก็รูปหน้าพี่นิวอยู่นะเออก็จะบอกก่อนนะคะว่าอันนี้พี่นิวลองเข้ามาเล่นดูนะคะลองมาดูว่ามันเล่นยังไงอะไรปรากฏว่าพี่นิวได้สร้างใยแมงมุมอันหนึ่งไว้นะคะเอาเฮ้ยเก็บได้ด้วยอ๋อ จะสังเกตว่าพอเราสร้างใยแมงมุมไว้แล้วนะคะก็จะมีลูกแมงมุมออกมาตรงใยนะคะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนสามารถเอ่อเก็บลูกแมงมุมเอามาไว้บนหลังเราได้ด้วยนะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาพวกลูกแมงมุมพวกหนอนแบบเนี้ย ไปขายตรงนี้นะคะใช่ไหม เออจริงด้วยแล้วเราก็จะได้เงินมานะคะ เอออย่างเท่เลยเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องทำการสร้างใยแมงมุมให้เยอะๆเข้าไว้นะคะอย่างตอนนี้พี่นิวมีแค่เอ่อหนึ่งใยแมงมุมเท่านั้นซึ่งน้อยมากนะคะมันไม่ใช่ลูกแมงมุมโทษทีทุกคน โทษโทษมันคือมันคือตัวแมลงนะคะแมลงที่มาติดกับใยแมงมุมนะคะนี่ค่ะมันคือแมลงที่มาติดกับใยแมงมุมอย่างนี้ก็จะมีหนอนมาติดนะคะอ๋อโอเค แล้วก็ไปขายนะคะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเอ่อตัวใยแมงมุมไม่ใช่นะคะแต่มันบอกว่าเราสามารถเอ่อมีสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะเพื่อแบบว่ามาช่วยเราเก็บใยแมงมุมอะไรแบบนี้รู้สึกว่าพี่นิวนะซื้อใยแมงมุมอันที่สองได้แล้วนะคะซื้อแบบไม่ทันตั้งตัวเลยแล้วก็มีไข่ น่าจะเป็นไข่แมงมุมป่ะรู้สึกว่าด้านบนนี้มันเขียนว่า Legendary Egg ด้วยนะคะเป็นไข่พิเศษด้วยนะทุกคนนะอ๋อรู้แล้วคือเรานะต้องใช้เงินในการที่จะให้ไข่แตกนะคะอย่างตอนนี้เอ่อพี่นิวนะคะไม่มีเงินเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาพวกแมลงไปขายก่อนนะคะอ่ะแล้วก็จะได้เงินมาแล้วเราก็เอาเงินนะมาทำให้ไข่แตกป่ะเออนี่ไงแตกแล้ว ได้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยขอตัวดีๆอุ้ย เดี๋ยวนะได้เป็นอะไรเนี่ย Rainbow Spider โอ้โหทุกคนพี่นิวคิดว่ามันต้องเป็นตัวดีแน่เลยดูดิเป็นเอ่อลูกแมงมุมนะคะสายรุ้งนะคะแล้วมันก็ไปช่วยเราเก็บแมลงตรงใยแมงมุมด้วยนะเห็นปะเนี่ยแล้วมันก็ไปขายให้เราด้วยเฮ้ยสุดยอดเลยอะอ่ะแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วนะคะ น่ารักมากเหมือนกับว่าเราได้ตัวดีอยู่นะแล้วก็ไข่ฟองต่อมาเป็นไข่เอ่อ common egg นะคะนี่ไงมันจะบอกอยู่เลยนะคะว่าไข่เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรยังไงนะคะเอ่อเดี๋ยวพี่นิวนะคะตอนนี้มีตังค์อยู่หกสิบห้าบาทสามารถไปด่านต่อไปได้ยังอ่าเพิ่มมาได้แล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเพิ่มใยขึ้นมาแบบนี้ถ้าเกิดตังค์เราพอนะคะอ่านี่เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่านี่ค่ะสามารถสร้างใยได้เรื่อยๆแล้วนะทุกคนนะสร้างไปเลยสร้างไปเลยอ๋อต้องใช้เงินด้วยนะคะต้องใช้เงินนะทุกคนนะนี่ค่ะอ๋อโอเคอ่ะอันนี้เท่าไหร่จัดไป นี่ค่ะเราก็ต้องใช้เงินในการสร้างนะคะตอนนี้นะคะใยพี่นิวนะคะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะทุกคนนะ อันนี้พอไหมตังค์ไม่พอนะคะตังค์ไม่พอที่จะสร้างใยเพิ่มแล้วเดี๋ยวเรามาทำการฟักไข่อีกสักรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอให้ลูกแมงมุมเราไปทำการขายก่อนนะตอนนี้ลูกแมงมุมเราเดี๋ยวนะอ๋อเราก็มีนี่เราไปขายก่อนแล้วกันเราก็มีนะคะอ่ะขายมาแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเงินนะคะมาฟักไข่ฟึบอ่ะมาได้ตัวอะไรต้องมาลุ้นกันนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวธรรมดาเฮ้ย Pink Spider โอ้โหได้เป็น โอ้โหได้แต่ตัวดีๆนะโอเค Pink Spider นะคะเป็นแมงมุมลูกแมงมุมตัวสีชมพูนะคะอ่าก็ช่วยกันเก็บใหญ่เลยนะคะลูกแมงมุมเราแล้วก็มาสร้างด้านนี้ต่อนะคะอ่าเริ่มขยายอาณาเขตนะทุกคนนะ ทุกอย่างต้องใช้ตังค์นะคะเริ่มขยายอาณาเขตไปแล้วเนี่ย โอ้โหสร้างสนุกมากเป็นการสร้างสนุกมากเลยนะคะ โหมันจะใหญ่ถึงไหนเนี่ยรู้สึกว่ามันใหญ่มากอันนี้นะคะพอไหมโอเคพอนะคะโอเคพี่นิวว่าเราลองมาซื้อเอ่อเงินในเกมดีไหมทุกคน มันก็น่าซื้อนะคะแต่ว่าเอ่อสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้มา แปดพัน ทีเดียวนะคะก็ถือว่าได้เยอะนะทุกคนได้มา แปดพัน เหรียญ แปดพัน เหรียญนี่เราสร้างสร้างสนุกมากเลยนะคะจะยอมซื้อไหมเอายอมซื้อดีกว่านะจ่ายไปเลยสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ทอนบาทหนึ่งนะจ่ายแบงค์สี่ร้อยไปทอนบาทหนึ่งอะตอนนี้เรามีตังค์อยู่ แปดพัน แล้วนะคะอ่ะตอนนี้พี่นิวสามารถสร้างอะไรก็ได้นะเพราะว่าตังค์เราเหลือเฟือมากๆเลยนะตอนนี้เนี่ยสร้างไปเลยนะคะมาดูกันว่าถ้าเกิดตังค์เราหมดเนี่ยเราจะสร้างได้แค่ไหนกันเชียวนะคะเราสร้างจนมาถึงสะพานตรงนี้แล้วนะเห็นปะมันจะมีสะพานอยู่นะคะนี่ค่ะพี่นิวสร้างมาถึงสะพานตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะคะ ยังไงโอ้ อย่าบอกนะว่าข้ามไปด่านอื่นได้อีกโอ้โหแค่ด่านแรกก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ ปฏิโทมันใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ยพี่นิวมีเงิน แปดพัน แต่ก็ยังเหลือ ห้าพัน นะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาสร้างด่านหนึ่งให้เสร็จก่อนละกันตอนนี้รู้สึกว่าพี่นิวสร้างด่านหนึ่งเอ่อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอขยายให้ดูนะ เนี่ยค่ะตั้งแต่ประตูตรงนู้นนะคะประตูทางเข้าโรงงานพี่นิวนะคะ เอ่อจนมาถึงตรงเนี้ยโอ้โห คือแบบเป็นอาณาเขตที่ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงฟึบไปฟึบอ๋อนี่ไงอ๋อ มาด่านสองอะไรแบบนี้เหรออ๋อแล้วก็มาสร้างด่านสองใหม่นะคะ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะทุกคนนะ นี่ค่ะ อ๋อแบบนี้โอเคแล้วก็จะสังเกตว่าตัวแมลงเปลี่ยนไปด้วยนะกลายเป็นอะไรเนี่ยจิ้งจกหรือกิ้งก่าแล้วก็ไม่รู้นะคะลืมบอกไปนะว่าตอนนี้พี่นิวมีเอ่อแมงมุมสามตัวแล้วนะคะเพราะว่าเผลอไปโดนไข่นะคะก็เลยคลอดออกมาอีกตัวหนึ่งนะทุกคนก็เป็นแมงมุมตัวสีน้ำตาลนะคะตัวที่สามของเราอ่ะด่านแรกชื่อว่า Grassy Forest นะคะด่านสองชื่อว่า Wild West นะคะอ่ามาดูกันมีประมาณห้าด่านด้วยกันนะคะโอเคตอนนี้พี่นิวเก็บแมลงนะคะจนแบบว่าอุ้ยเอาฟอกไข่อีกแล้วไปโดนไข่อีกแล้วนะคะได้ตัวอะไรอุ้ยได้เป็นแมงมุมตัวสีดำนะคะทุกคนโอเคนะคะนี่ค่ะพี่นิวเก็บแมลงชนนะคะ ดูดิสูงเลยนะคะอยู่ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปไปขายก่อนเลยนะยังไม่ขายดีกว่าทุกคนเราต้องทำการเก็บสะสมไว้ก่อนนะคะอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันยิ่งเยอะมันจะสูงแค่ไหนนะคะอ่ะตอนนี้เราก็มาสร้างอาณาเขตต่อนะคะทุกคนนะเหมือนกับว่าเกมนี้นะคะยิ่งเรามีเงินเท่าไหร่เราก็เอาเงินนะคะมาสร้างอาณาเขตนะคะสร้างใยแมงมุมให้เยอะที่สุดนั่นเองนะทุกคนโดยที่มีลูกๆแมงมุมของเรานะคะช่วยในการเอ่อเก็บแมลงไปกินอะไรแบบนี้ <laughs> เก็บแมลงไปขายอะไรแบบนี้นะคะรู้สึกว่าด่านสองนี่คือพื้นที่ใหญ่มากเลยนะคะนี่เรากำลังจะไปเอ่อเจอสะพานด่านสามแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยทุกคนสะพานด่านสามนะคะอยู่ด้านหน้าเรานะคะเรากำลังจะไปบรรจบที่สะพานด่านที่สามแล้วนะคะอ่ะก็ใกล้ความจริงแล้วนะคะ กำลังจะไปด่านที่สามอืม ตอนนี้นะคะก็ข้ามไปได้แล้วใช้ตังเจ็ดร้อยห้าสิบนะแต่ว่าเรายังไม่ใช้นะเพราะว่าเราเอาด่านสองให้หมดก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เงินเราเริ่มล่อยหลอลงทุกทีแล้วนะคะตอนนี้ตังเหลืออู้จะหมดแล้วตังจะหมดแล้วทุกคนให้ตายเด้อโอ้ยจะสร้างด่านสองเสร็จทันไหมเนี่ยตอนนี้ตังจะหมดแล้วนะคะเหลือแค่สี่ร้อย สี่ร้อยแต่ว่าด่านสองนะคะก็ยังสร้างไม่หมดนะคะยังเหลืออีกเยอะเลย อ่ะตอนนี้นะพี่นิวก็ทำการ เก็บตัวแมลงนะคะที่อยู่ตามพื้นแบบนี้นะคะไปขายก่อนละกันเพื่อจะได้เอาเงินมาในขณะที่ลูกๆแมงมุมเรานะคะก็กำลังช่วยกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเอาเอาไปขายก่อนนะคะฟึบโอ้โหได้ตังค์มาเยอะอยู่แต่พี่นิวแอบเห็นว่ามันมีไข่แบบ rare egg นะคะเป็นเอ่อลูกแมงมุมตัว rare นะคะไข่ฟองนี้ประมาณสามร้อยหกสิบสองบาทนะคะ จัดไปเลยทุกคนตัวอะไรต้องมาลุ้นกันนะคะเป็นตัว rare นะคะทุกคนวุ้ย ได้เป็น red spider นะคะ มาถึงก็เป็นแมงมุมตัวสีแดงนะทุกคนนะโอเคตอนนี้เราก็มีลูกแมงมุมตัวสีแดงออกมาแล้วนะเห็นไหมกำลังขมักเขม้นในการเก็บแมลงเลยนะคะเก็บกิ้งก่าสีทองไปนะ <laughs> น่ารักมากอะทุกคนตอนนี้ลูกๆเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยอ๋อลูกๆเราก็กำลังขยันขันแข็งในการเก็บแมลงไปขายนะคะแม่รู้สึกว่ามีลูกแมงมุมก็ดีเหมือนกันนะคะยิ่งมีลูกเยอะยิ่งดีนะคะช่วยกันเก็บแมลงไปขายอ่ะตอนนี้ได้เงินมา หนึ่งพัน แล้วนะทุกคนมาเลยมาเลยอันนี้อ่ะยังมีไปต่อ <laughs> ยังมีไปต่อนะคะแต่คิดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วนะอ่ะโอเคแล้วเราก็อ๋อหมดแล้วเหรอนี่ค่ะทุกคนด่านสองหมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วหมดแล้วอ่ะมาฟักไข่ฟองนี้กันนะคะก็จะเป็นตัว common เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะบอกไว้เลยว่าเราจะได้ตัวอะไรใช่ไหม อ๋อเป็น pink นะคะก็ไม่เสมอไป <laughs> เป็น pink spider ก็ออกแนว common นิดนึงนะคะอ่านี่ค่ะอ่าต่อไปเป็น rare egg นะคะเป็นไข่แบบตัว rare นะคะ มาชอบมากการมีลูกแมงมุมเยอะๆตัวอะไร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 อุ้ยอุ้ย Flaming spider นะคะอุ้ยเป็นแมงมุมอะไรเนี่ยคล้ายๆแมงมุมไฟป่ะโอ้โหได้ Flaming spider มารู้สึกว่าเจ้า Flaming นี่คือวิ่งไวมากเลยสังเกตป่ะทุกคนเห็นป่ะ วิ่งไวมากเลยนะคะแต่ทำไมไม่เก็บแมลงเลยล่ะ <laughs> หรือว่าลูกเราสามารถเก็บได้ทีละสองตัวเงี้ยเหรอดูดิฮะวิ่งไปขายแล้วนะทุกคนนะเห็นป่ะเนี่ยเจ้า Flaming spider อ่ะวิ่งกลับไปแล้วนะคะอ่ะไปขายกันบ้างเนี่ยทุกคนโอ้โหได้ Flaming มาอ่ะก็เอาละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเข้ามาเล่นใน map เอ่อ Spider Tycoon นะคะก็มันเป็นอารมณ์กึ่งกึ่ง simulator ป่ะแต่ว่ามันก็ยังออกแนวเป็น tycoon นะเพราะว่าเราก็ได้ทำการสร้างใยแมงมุมนะคะจนใหญ่โตขนาดนี้นะทุกคนแถมแบบว่ามีให้เราเล่นหลายด่านมากๆเลยนะคะก็เป็นอีก map หนึ่งนะคะที่สนุกมากแล้วก็เป็น map ใหม่ด้วยนะคะถ้าเกิดใครชอบเกมแนวนี้พี่นิวแนะนำแบบนี้เลยนะคะว่าสนุกจริงๆนะคะนี่ค่ะเราก็สามารถเก็บแมลงตามใยแมงมุมที่เราดักแมลงไว้นะคะแล้วก็เอาไปขายนั่นเองแล้วเราก็จะได้เงินมาสร้างอาณาจักรของเรานั่นเองนะคะนี่ค่ะสุดยอดเลยกันแบบนี้อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บโอ้ยตอนนี้นะคะลูกๆเราช่วยกันเก็บเงินจนได้เงินมา สามพันหกร้อย แล้วนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปด่านที่สามกันนะคะใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ไปโลดฟ้าบอ่ะไปเลยนะคะ มาดูกันอือหือเป็นอะไรเนี่ยว้าวทุกคนนี่คือด่านที่สามนะคะเราก็ต้องมาเริ่มสร้างกันใหม่อ๋อนี่ไงเป็นด่าน snow นะคะหรือว่าด่านหิมะตกนั่นเองนะคะนี่ค่ะมี snowman ออกมาต้อนรับเราเลยนะคะลูกๆเราก็พากันย้ายมาที่นี่นะคะแป๊บนึงนะลูกนะแม่ขอสร้างอาณาเขตก่อนนะเพราะตอนนี้ลูกเรายืนรอนะคะยืนรอที่จะมาเก็บแมลงตามใยแมงมุมนะ <laughs> ตอนนี้ลูกเรายืนรอกันอยู่นะคะแป๊บนึงนะลูกนะแม่ขอสร้างใยแมงมุมก่อนนะแล้วลูกๆเนี่ยค่อยมาเก็บแมลงแล้วกัน